คือไกลแท้ สบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกคนวันนี้ได้ใครมา
สวัสดีจ้า
ได้ตัวน้อยมาหูอยากเอานะอีกได้กูจักอยากจับเลยเนาะทุกคนอ้าวเสียง
เออ
อ่ะเอาสิลงตลาดกับแม่ตาแล้วกันอาทีน้อยไปซื้อเครื่องว่าดังๆได้นี่เนาะ
อืม
ไปซื้อเครื่องมาเครื่องน้องขาดแล้ว <laughs> อลิสเอ้ย
อ้าวเพิ่นเบิ่งยังอะนะ
เบิ่งผู้ เบิ่งเข้า
เบิ่งปู เบิ่งปูล้างรถเออเบิ่งพ่อเฒ่า
เบิ่งเบิ่งปู่เท้าเบิ่งมาเท้าเอ้ยปู่ไหนๆเอ้ยเอากระบอกเป็นนะลูก
<laughs> เบิ่งพ่อเฒ่าล้างรถ ว่าฟิตหน่อยเดียวหนึ่ง
ฮัลโหล ฮัลโหลสบายดีเด้อ แม่ดีสิลงไปซื้ออาหารการกินกับแม่ตาเนาะแล้วก็ไปเบิ่งเครื่องให้น้องอาชีเนาะ ให้หลานน้อย เพราะว่ามื้อแลงเขามีกินเลี้ยงเล็กน้อยคือว่าในคลิปกินตอนกินมะม่วงค่ะแหละ กินนี่เขากินมะม่วงเนาะแต่คลิปตัวนั้นมันจะเป็นอีกคลิปนึงแต่คลิปตัวนี้ก็เป็นอีกคลิปนึงเนาะทุกคนเขาจะแบ่งเป็นสองคลิป คลิปนี้ก็ เขาได้อยู่ คลิปกินมะม่วงเมื่อกี้นี้ได้อยู่ประมาณสิบปลายนาทีอันนี้เขาก็จะเอาอีกสามนาที ให้ทุกคนเบิ่งยาวๆไปเลยไปทุกคนเขาสิถามแม่ตาก่อนแม่ตาออกมาจะถือไทยต่อเนาะเขาจะลงตลาดไปซื้อของกินละกะ ค่ะแม่ทีมาตอนแรงทำอิดว่าสิกินหมูปิ้นแต่ว่าหมูบ่มี เอาก็เลยสิกิน เลือดเป่งเป็ดคือเก่า โอ้ยหลานน้อยก็ได้อืมไป
ไปไปมันหนหวยแล้วป้า
ได้ เลยครับเอ๊ คุณแม่มาแล้วกลางเอาหลานก็ สบายดีคลิปที่สองค่ะ
สบายด
นี
ี
่
สบายดีอาทิตย์สิไปเลาะตลาดก่อนเด้อ
ดงเห็นตลาดดงเห็นป้าย
อาทิตย์สิไปเลาะซื้อเครื่องตลาดก่อนเด้อ
<laughs> เห็ดหน้าจะมอมจะแมมอยู่แดดเลยหลาน ไปทุกคนลงตลาดก่อนเนาะ
แดดแดดจ้า
อุ้ยอุ้ยแดดแดดคำแพง โอ้ยถึกแดดมื้อนี้แหละเนาะ ไป ไปเลยไปกันเลย แน่มีเลย เท่าพอดีซื้อเครื่องให้ใหม่เนาะ แม่มัน เอาเครื่องให้ก็มีตัวมัดจุกน้อยเนาะ เพิ่งได้ตัวนี้กัน เสื้อเขียวกินนี่ก็ขาดได้ตัวนี้ก็ขาด ตายคลิปนี้ต้องให้แม่มันเบิ่งแล้วแหละ
บาปร้านข่อยเนาะ
ไปทุกคนเข้าตลาดกันเนาะ เจอละ
เฮ้ย
เอาอยากเลือกช่อยบ่เฮ้ย
เอาแบบได้ปะ เอาแบบได้ปะ
เด็ก เขาสิซื้อเครื่องให้
เอาแบบได้ปะ
เอาตัวที่มันนุ่งสบายสบายซะ
หึ
เย็นเย็น
แบบได้ปะ
อาทีนุ่งกระโปรงอาที
สิแบบได้ สุดนี่ปะ นี่น่าเย็นตาดีเนาะนี่เนาะ นี่นะ
ไม่เลือกน้ำเลยดิ
หึเห็นปะ
เย็น
เห็นปะ
ยังเลือกสุดอยู่นะทุกคน มีเครื่องผู้หญิงข้างหน้าด้วยจ้ะ ตัวนั้นเครื่องของผู้ใหญ่เนาะ
อืม
แนวงงจะเข้าผ้ามาอย่าง
อืม เอาสุดนี่แหละ
นี่สุดนี้ไปแต่เพลงดี
อืม
สีนี่ เข้ากันอยู่
แม่นเขาก็อาที
ได้อยู่
เบอร์หนึ่งบ่มีบ่อันนี้เบอร์สองแล้วนะเบอร์สองอะไรเนาะ
เบอร์สอง เออคอมันก็บริตกปานไหนได้อยู่ดอก เด้อันนี้ก็ตอนใหญ่ตอนนั้นแล้ว นี่ตะเพยูเสือเสือ
อาที อันนี้บ่อาที
โดเรมอน
อันนี้บ่อาที
โดเรมอนม่อนม่อน
เฮ้ย
ประเทศหน้านะ
อ่ะ
งง งงจังเลย
ใส่หัวบักอ้าย ใส่หัวบักอ้ายจะเอาลูก
อ่ะทุกคนตาพามาตัวนี้
อืม
คนก็อยากนอนเลย
เอาที่ทะเลยังไง
เลาะจนเมื่อยเนาะเอ้ยนี่เครื่องก็ได้เต็มนะ
อืม
ทั้งเป็ดทั้งพัก มาเอาอีกฮานี่คือเก่า เอาเสื้อ
เกือบน้อยบักอ้ายบ่มี
หมดหลายแสนแล้วนะอ้ายหมดหลายแสนแล้วนะ
วันนี้ไม่ถึงร้านไม่กลับบ่
หิวนอนแล้วหรือ
ไม่ถึงร้านไม่กลับ
หมดหลายแสนแล้วนะไป กลับบ้านมานี่ อ่ะทุกคน ตัดภาพมาตอนนี้เมติกะ ได้เอาเสื้อหลานมาปั้นเนาะเสื้อที่เราไปซื้อเมื่อกี้นี่แหละ นี่เดี๋ยวมาตีปีนกองหลังให้เบิ้ง จ้าได้หลายแสนเติมนะเนี่ย หลายสุดหลายแสนเราซื้อมาใหม่เราก็ต้องปั้นเนาะทุกคน พอหลานน้อยยังผิวอ่อนเบาบางอยู่ เพิ่นได้เหี่ยวใส่ผ้าแพรพอเท่าเพิ่นเนาะทุกคน โอ้ยหลายสุดอยู่นะ นี่ก็สุดหนึ่งอีกเดี๋ยวแม่ตีจะซักแล้วก็จะตากให้หลาน เครื่องแห้งซะก่อนจะให้อาทิอาบน้ำเนาะทุกคนไปไปเบิ่งเพิ่นทางในก่อนเพิ่นอยู่ในไม่เท่าเพิ่นเนาะ ปั่นปะไว้นี่แหละนี่ รับแล้ว
โอ้สิรับงาน
<laughs> ตะ
ตรงนี้
ตะเอ๊ะเหี่ยวจะเพเท่าบ่เออหนีโชว์เลยเอ้า
อืมคุณ อืม
โชว์เลยปีนโชว์เลยพี่
ความเก่งนะ ความเก่ง
เฮ้ อยู่น้ำเท่าเนยนะ
เอ้าเอ้า
เอาชิลุกเลยวันนี้
เอ้าเอ้า
เอ็ด
อืม
เป็นพี่เลี้ยงหนึ่งวันนะคะวันนี้ เอ้ยจะชังวันเด็กในโทรเช้านี้
อืมเอ้าเอ้าเอ้า
กล่องก้นกล่องด้า
อืม
เหี่ยวสเพเท่าบ่เฮ้ยกินนี่ค่ะแล้วก็ให้ปลาสักเนาะ
อืม อืม
เอ้ยขักอะไร ชอบไว้ไหม อย่าบอกว่าชอบไว้
จำไว้จำไว้
ไป ฮัลโหล จะเอ๊ะ ขอบได้แล้วได้นี่
อืม
เดี๋ยวต่อไปกันย่างคาน
เอาเอา
ดุดดุดไป ทุกคนตอนพามาตอนนี้ก็ได้ตากเครื่องให้หลานไม่ยาได้ตาก นี่สุดเพิ่นโอ้โห นะ หมดหลายแสงอยู่นะ มาตีลงตลาดเนาะเมื่อกี้นี่ก็เลยบริตากโทรมาบอกให้แม่อันตากแน่เด้อว่ะ อ่ะทุกคนหลานน้อยก็รับเลยตอนนี้แม่ตีเตรียมเครื่องออกสวนก่อน จะเอทุกคนตัดภาพมาตอนนี้แม่ตีกะสิออกสวนเนาะเครื่องเต็มโต๊ะเลย อันนี้ก็ <laughs> ม่วงๆเอากินเมื่อเว้นนี่มันโบเบิร์ด เพราะมันเยอะเอาสิไปสู่แม่แป้งกินแล้วก็บุบิมีได้กุ้ง เป็ดอาหารที่เราจะเฮ็ดก็คือ ลาบเป็ดเด้อค่ะอาทิเปลี่ยนชุดแล้วครับ
มันคือจึงลึงแต่
ครับผมครับผม จะไปเตะบอลนะเนี่ยเบอร์เก้าเนี่ยนี่ เสื้อเบอร์เก้าโห เฮ้ย โอ้ยจุยจุย
เซ็ต
โอ้ยจุย
ตุ้ยจะบ่อาบน้ำ
ว่าเด้ได้ซ้ำนี่แล้ว สิตำข้าวปุ้นเนาะทุกคนไม่เป่งเป็นให้เสร็จมาบอกว่าซื้อข้าวปุ้นกับสลัดในเด้อคุณนะ จริงๆมาตีซื้อแล้วเรียบร้อย ถอยรถมาเอาแล้วเราจะขนเครื่องขึ้นรถเด้อค่ะ เราจะไปพอกันที่สวนนะทุกคนปะ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านสวนแล้วเด้อครับผมรายงานนะครับ <laughs> รายงานบ้านสวนครับผม นี่สบายดีค่ะ คนแกะกุ้ง <laughs> ไอ้เท่าอีก ทำอะไรเนี่ย
เนี่ย
โอ้ยเฮ็ดน้ำเฮ็ดผู <laughs> ยังอยากอุ้มหลานอยู่ได้เลย
เออแพงแพงแพ
เออ
งแพงแพงแพงจังหน่อยเนี่ย
เออเอา เพื่อจะเพลงหลานเพื่อนเอา
มาฉกแล้วนี่เนาะ
น่ะ
ฉกแล้วนี่
อ่า เท่าอุ้มหลาน <laughs> ได้เฮ็ดบดมาพากเพื่อนเนาะทุกคน ได้ จังได้ นี่ ได้น้องบุ๋มบิ๋มมาซอยเนาะทุกคน เด้เฮาก็ได้ผู้ช่วยแล้วเด้นี่ ส่งมาชิมาช่วยรีมาเลยซอยแล้ว เออมาแล้วจัดแล้วแหละ
ก็ทำเลยค่ะลุยเลยค่ะ
อืม มาทุกคน เอาหลานก่อน
ขามันที่ใหญ่
อุ้ยขามันคือใหญ่แท้เนาะ
ปะ ปะปะ มันเด้
เห็ดคือว่าเขาได้ใจ
หนูผิดอีกแล้วนะเนี่ย วาย เป็นยังไงคะ
ให้เขาอัน
อย่าคือแบบพันย้อนอดีตตะกี้เลย
ค่ะ มีลูกน้อยแล้วค่ะ
อุ๊ยทำไมแนมหน้าอย่างนั้น เจียวได้ป่ะนี่
เสียเอาเสียเอา
เน่เห็นระบบลายมัน
ร้อยหนึ่ง
จมกินฮอนมันโพด เดี๋ยวเฮาก็ได้แผนกไผแผนกมัน ไม่แปลงช่วยเข้า
แหนกล่างพัก
บุมบิมซับ ซับ ซับเป็ด เตรียมต้ม คุณแม่เอือบเป็ด
จ้า
เอาหลานพอ แม่ตี้ก็สิได้ซอยซีนเห็ดลาบเนาะทุกคน ลาบแล้วก็เลือดแปลง โอ้ อันผู้สาวสำน้อยกับพากันเด็ดพักเนาะ
ระวังถูกเป็นนัวน้ำเด้อ
เออ <laughs> นี่ ผู้สาวสำน้อยก็เด็ดพัก สบายดี
สบายดีมาเด้อเด็ดผักหอม
ผู้สาวสำน้อยแค่ออกพระเบิด
<laughs> เสียแค่ว่าท่านป้งวะ
ยังฉันคือยิ้มกันได้แค่ออก
<laughs> นี่ อันนี้ก็สาวแกะกุ้ง อันนี้ก็ได้ โอ้ พอได้ย้อนได้นี่ เห็นเพิ่นอยู่นำทาง เก็บมานำทางอีเนาะ <laughs> เก็บลูกไข่เก็บมาเบิด นี่ มาทุกคน เฮ็ดเวียก่อนแผนกไผแผนกมัน <laughs> สามัคคีคือพลัง นี่
เครื่องอะไรที่แต่ว่าขลนค่ะ
โคลนโคลน
อ่าคุณลูกใส่แล้วแล้วก็เอามือคนๆเอาใส่นั้นนะลูกใส่หางผักบัวเด้อมันจะหอม
อ่ะทุกคนตอนนี้ก็มาพร้อมหน้าพร้อมตา
เอา
แต่ยังบ่มีใครมานั่งโต๊ะเนาะ
อุดข้างใน
อลิสหาก็มาฮอด
ข้างนอกก็ได้ ได้ทุกอย่าง
อลิสต่อคนตาเนาะ
ปลามันน่ะเขาเขาแก้แล้วก็ทิมเลย
ถ่ายกินข้าวบาเดียวไม่ติจังที่ถ่ายต่อเพราะว่า อันนี้ก็กำลังเกี่ยม หากันมาพร้อมหน้าพร้อมตากันนะจ๊ะ คือโดนไทยร้าน ฮะ มินิมาร์ทนี่คิดตัวว่าบอมินิมาร์ทค่ะ
ฮะ ตัวยัง
มินิมาร์ทคือว่าโดนกันแล้ว
ก็มินิมาร์ท
เออโห
นี่กระเบื้องทงเลยเนี่ยตัวจะเห็นไหม
โอ้
เอ้ยมาตัวใจเย็นมาก
ถ้าเพิ่นผู้เดียว จะเป็นงาม คำเนียบ <laughs> เด็ก กำลังกาเกี่ยมเข้านะทุกคน ประจำที่ใครที่มันค่ะ อืม อ่าไปเรียนคิวเรียบอลป่าพอ โต๊ะหัวโต๊ะเออ <laughs> ผิดที่ไม่ได้นะ เออป่านั่งหัวโต๊ะใจ <laughs> หัวโต๊ะใจ มาจ้าทุกคน
เปิดเพลงโรแมนติกมันเป็นกะปีได้
อ่ะ ลงมือได้ ไม่แปลงแล้วหลังบ้านเลยไม่แปลงนี่เบิ่งคักเลย
บ่ได้บ่ได้กินบ่ได้กิน
เอ้ยแม่นบ่
เลือดแป้งก็บ่ได้กิน กินแต่ก้นเป็ด
เป็นกินก้นเป็ดนะทุกคน ลงมือได้เลย
แบ่งออกมากกับปีนี่ทางนั้นค่ะ
มานั่งนะแม่นี่น่ะ
มีปะ
โอ้
มีเนาะ
มาซายังบ่จักบ่นั่งอยู่
ไปพักหูแล้ว
เนาะอันนั้น บ่ได้เรื่องเนาะ
มากันซ่าอยู่แล้ว
<laughs> มาซายังหาบ่นั่งบ่เห็นเนาะ
หาบ่นังบ่เห็น
ปล่อยไปได้ซ่าเลยซ่าน้ำลิบ
อ่า อืมน้ำกันเท่าไหร่
น้ำน้ำ
ปลานัวปลาแดกโลด
อ่าทุกคนตัดภาพมาตอนนี้เฮากัน ผ่านไปที่นี่ค่ะเป็นงานเลี้ยง มาผ่านมาบานนี้ก็เป็นงานล้างนะทุกคน <laughs> ได้เฮาก็ได้ผู้ล้างซอยได้ลูกพอดอยเนาะ ได้ผู้สาวมาล้างซอยสดวะนี่ โอ้ยโอกาสตอนเทแสดงว่ามีแล้ว
อ่า บอกว่าได้เหรอ
มีแฟนแล้วจ้า
แน
น่า
่ นี่เขาจะว่าคน
ของแท้
คนจริง
คนสปอร์ตโสด
เออ อ่ะแนะนำตัวแนะซื้อจากไหน
อืม
สื่อนู่นนี่
นู่นนี่
กินข้าวน้องกันจนอิ่ม
โดย
เออ
ยังไปจะซื้อกันนะล้างถ้วยกันจนแล้ว
นู่นนี่ห้องก็เลยแล้วกับเจ้าเจ้ากับแมตตี้ อ่า
นี่ผู้สาวนู่นนี่นะทุกคนมาล้างถ้วยซอยเฮา หลังจากเฮากินข้าวแล้วเรียบร้อย เฮาก็สิกินต่ำเนาะทุกคน
อันนี้สอง
เด็ก ซื้อมาพร้อมกันเพื่อจะอ่านนะ
อันนี้ก็คือกุ้งเนาะเขาลวกมา
<laughs> นี่ เด้คุณแม่คุณแม่เปงลวกกุ้งแล้ว
แล้วก็คุณแม่ตาจะตำ
จะตามค่ะ
เขาเฮาบ่ได้มีหยังมีแต่เว้าเรื่องกิน
เซฟมื้อนี้หากินโดยเฉพาะนะมื้อเวียนนี้หากินมะม่วง
บ่ บ่บ่ตำกะซี้นดาด
เพื่อนหลังนี้
บดาดกับจุ่ม
เลือดแปง เออเท่านี้แหละ
เดือดแป้งสินดาดจุ่มตำ
จุ่มอืม เท่านั้นแหละ
นั่นแหละ
บ้านสวนไม่มีอะไรมาก เดเซฟเฮากะ
จะเรื่องกินค่ะ
เซฟต่ำแน่เนี่ยเซฟต่ำ
โอ
อ้าวกั้บให้แม่แปลงต่ำกว่าบ่ ลุงบินกับยักษ์มาแท้
มาจัด
จ้า
แต่งสวย
ฟุ้งฟิงไงตามันนะโอ้
งามแท้เลยดิ
เบิ่งมือหนึ่งด้วย
เลือก
กำลังจะบินดิ
เพื่อก็เพื่อ
ขาย่อง
เอามาโอ้ยคนนี้
เพื่อก็เพื่อ
เป็นแหงนับอยู่ว่าครัวลอยเงิน
เพิ่นนับอยู่เพิ่นสิให้ผู้นั้นผู้นี้วะ
นับก่อนว่าสิให้เท่าไหร่เนาะ
เออมันให้อะไรนะมันบ่
เพิ่นสิให้คนละสิบสาว
เฮ้ย
จมอยู่ว่าผัวลอยเงินรีบสาวดอน
สิบสาวดอนบ่
ที่เจ้าพันอยู่นะ ไม้บางลูกผักขาวไป ซุ่มหนักไผ่งามเลยสิเอามาแต่ง
แต่งาม
อ่ะตอนนี้ก็ชุลมุนเนาะ
อืม
ยังอีกก็ถึกอยู่
มันบ่แม่นตัวนั้นบ่แม่นใครก็มู่ค่ะ
แต่ก็ไปล่างน้ำ แบมา
เฮ้ยตัวนั้นก็ได้อยู่
ต้นมันเป็นอย่างอันนี้ค่ะ ก็ได้แกะออกเออเอาไปทูไป
เพราะว่าตัวนี้ละใครกว่าตัวนั้น เบิ่ง
ตกแต่ง แต่งองค์ทรงเครื่อง ที่พ่อ
กินข้าวแล้วเขาก็กินตำบ่มีอย่างไร
สกอตเล็กซื้อสติกเกอร์
คลิปนี้ก็กินข้าวอบอุ่นอยู่บ้านสวนคือเก้า
แบตตี้
ฮะ
บ่มีอย่างไรคลิปนี้กินกินแล้วก็กินกินแล้วก็กิน
เฮ้ยอย่างไรคลิปนี้กินอย่างเดียว
เริ่มแล้วก็กินมะม่วงนะ
สรุป บ่สรุปมันสรุปนี่คลิปนี้เป็นคลิปยังนี่
ฮะคลิปกิน วันนี้ก็คลิปโอ้ยครบรอบวันแต่งงานคุณแม่เด้เดี๋ยวเจ้าของงานก็ต่ำปกปกอยู่
บ เจ้าของงานต้อง
สภาพเจ้าของ
ให้เจ้าของงาน
ทำเอง
งาน
มาต่ำ
ขนาดเจ้าของงานนี่นี่เขายังใส่ปานนี่นะนี่
เออ
เจ้าสาวตอนเช้าหาปีหลัง
เออ
เป็นเจ้าสาวเลย ตอนนี้กลับกลายเป็นอีเตียวซะแล้ว
เมื่อเมื่อนี่ไม่ใช่เจ้าสาวแล้วเป็นเชฟ เซฟ เซฟกระทะเหล็ก
อดีตเจ้าสาว
ยี่สิบห้าปีก่อน
ครบรอบสหาปีทุกคนว่าความเดียวกับ
ไม่ธรรมดาเลยนะ
ความเดียวกับอายุของเรา
ต้องหาปีเลย
อะไรเลี่ยกัน แต่ว่าคบกันแต่ที่หาจากปีก่อน
สามปี
คบกันสามปี
เก็บสเปซ
แล้วแต่งเลย คนนี้เป็นเสาแปดรวมกัน
ปีที่ปี ปีที่สามเออปีที่สาม
รวมกันเป็นเซอร์แปดที่หูจัก
รวมตั้งแต่หัวจากการคบกันมานี่เสาแปดปีเนาะ
แม่แล้วจ้า
แต่ว่าแต่งงานในสหาปี
จ้า
เออ
น้อยกว่าเจ้าได้คบกันนะ
น้อยกว่าเฮาอีก
เจ้าหลาย
ปะเฮาพี่สร้างเจ็ดแปดปีจังให้เอากันเพิ่นสามปีเอากันแหละ
เอา แปดปีเนาะ
อ้าวลูกยังเฮียนยังยังอยู่เด้
นะ
เอ้ยเฮาจบมาจนสามปี
พอเจ้าก็ยังเฮียนบ่จบซะบ่แม่
ห่านเฮาทั้งเฮียนจบทั้งอันเฮ็ดเฮือนกันจนแล้วเออ
ว่าคนเอาค่อยค่อยตัวจังมาหลายปีแล้ววันนี้คนเอาเนาะ โอ้พอค่อยได้รถก่อนค่อยได้เฮือนก่อนเดี๋ยวได้ค่อยเฮียนจบก่อนคนว่าค่อยนะ
บ่มีทางแก้แล้วบัดนี้
โอ้ยทางแก
ทวิต ทวิตเราเห็นสภาพบ้านเพิ่นเฮาว่าโอ้ยทางบ้านจะแล้วก่อนจังสิไปขอว่ะ
เออทางยากกันจนแล้ว
บัดปีปลาย ปีต่อมาเขาเอาแล้วแหละ โอ้ยไวแท้
ค่อยตายรถมาเลยดิ
หาขออ้างตืมก่อนว่ะ โอ้ขอไปเฮียนต่อจบก่อนว่ะ พอไปเฮียนต่อก็สามปีหนึ่งแล้วแหละ
จบเลย
จบมาเพิ่นโอ้ย ให้อีป้าซื้อรถก่อนเราจมอยู่ในฮัมเมอร์ว่ะแบบเดียวเราซื้อแหละอ้าว
อีป่าได้รถก่อน
อ่าเฮ็ดเฮือนหลังใหม่ก่อนว่ะ
เฮียนเฮียนก่อน
เฮ็ดบ่เฮ็ดแล้วแหละ
เป็นแล้วแล้ว
อ่ะวิโคกแกตัวแล้วเอาซะ
แม่นบ่
นี่ขอแกโตตลอดเนาะ
เออ
บ่แม่นอยากได้แล้วก็บ่จักแหละ
บ่แล้วมันพร้อมเบิดเลยเด้มันบ่มีหยังคาเลยเด้
เนาะเออ
อืม
เออ
เออ
ความหมายมามันถึงเวลาแล้ว
มันถึงเวลามันพร้อมไปแล้วฮู้จักเออจักสิว่าแต่มันเบิดเลยเด้
เวลา แสดงว่าเอาง่ายๆคืออลัมตัวมันตีมาหลายปีเลยเนาะ
บ่ได้ตัวเขาเอิ้นว่าถ้าถ้าให้มีครบก่อน
ว่า ลอยท่านะทุกคนคนบอกเอานี่โหยำซอยแล้วแหละนี่
กำลังสิว่าโอ้อีปลาวิทย์นี่ก่อนเอาก็พอดีวิทย์
ทุกอย่างมันบ่ชอบทั้งหมด
เออทุกอย่างมันพอกันเลยเห็นบ่เห็นบ่เฮาแบบพร้อมกันเบิดได้
เมื่อมันถึงเวลาแล
แต่งเมื่อพร้อ้มเขาเอิ้นน่ะ
ว
อืม
หากก็พร้อมมาลีได้มืองานก็พร้อมคักพร้อมแน่
มีเมียเมื่อพร้อมสิ
เออ
ป้าทุกคนเดี๋ยวเขาต่ำแล้วแล้วเขาเอาไปนอกหัวจังนะ คลิปนี้เขาก็ว้าวหลายเลยว้าวทั้งหัว
โยบ่เว้าได้สิมีแนวเว้าเนาะ
พากันว้าวลันว้าวหัว พากันว้าวเรื่องอดีตนะนะ
อืม
อืมเอาเรื่องอดีตมากระมวลปะไปเจอกันตอนหน้าบ้านพอแหละ
พากันกิน พากันตุ้ย
เอาสิยอต่ำออกไปปะ
โอเค
หลังจากเขาตุ้ยแล้วเขาก็กินซาสวรรค์ดีท็อก
อืม น่า
ว้าวมีไทยอินนี่ได้
โฆษณาแล้วหนึ่ง
ได้จักเปอร์เซ็นต์นี่ฮะ
ฮะ
<laughs> ได้จักเปอร์เซ็นต์ขาไทยอิน
กำไรซา
อืม
กำไรซา อาริตาต้องมาแล้วแหละ
อ๋อ เออ
ป้าป้า ทุกคนเอ้ยพี่น้องพี่น้องกลางดึกกลางดื่นเฮาก็กินส้มตำเนาะ อีสานมาได้วันนี้
ส้มตำเป็นเขาบ่เอิ้นส้มตำ
ตำส้ม
ตำขนมจีน
โอ้ยส้มตำอะไรล่ะเอ้ย
แม่นซะบ่
<laughs> บีบหัวขวัญเลย
ตำเขาปุ่น
จักก็จะว่า
ตำข้าวปุ้นนะภาษาลาวนี่
ภาษาลาวเฮากันข้าวปุ้น
มาได้ไหมน้องเมย์
อืม
เลยเคยมาเสียใจนะคะ
มาแบบไกลๆไหม มามาพี่น้องมากินส้มตำตอนดึกๆคลิปคลิปอันแม่ตีกินอันมาสิกินโซนี่
อืม ได้นี่ไม่ใช่จ้ะ
กินโซก่อนบาทหนึ่ง
วันนี้มากินได้ไหมลูก
มาเด้อมาเด้อ
หมูได้ไหม
มาไหม
มาไว้เลยป่ะ
<laughs> เต็มแล้วบ่
กระเพาะเราน้อย
เออเขาถ่ายดี
แสดงว่าเขาก็พอง่ายสัน <laughs> มา
เอฟ ซี กินให้แม่ซีกินให้
มาดู
เอฟ ซี เบิ่ง
จะบินก็บินนะ กูมาตีตอนหนึ่งเนาะ
ขอทางอาทีเด้
อะไรได้เนี่ยอะไรได้เนี่ย
เกี่ยวกินเขากินจนไอ้หมอก็ห้ามแล้ว
บ่มีไม้ไหม
ขอทางอาทีเด้
อืมอย่าว่าแบบนี้ไหม
อืม ตอนหมอประทานหาเกี่ยวกิน
อืม ฝีมือแม่ย่าคือแซ่บทุกทุกคน
นี่แม่บ่ตำ
อืม
เออ
เป็นไงลูก
จังเลยยังบ่ได้ซิมบ่
อืม
แซ่บทุก เซฟ คำต่ำต้องยกให้แม่
เชฟประจำบ้านเหรอ
อืม
เชฟประจำบ้านบ่
มือกล่องขยะแล้ว
มากินมึงรู้จักค่ะ
บ่อยากปานใดนะ
อืม
เอาโลดเลย
นะคะ บอกกินนั่นกับมาเยี่ยมแบบนี้หน่อยล่ะ
อืม
ให้เซฟกินโซ่มึงค่ะ
อืม
เรากินอยู่จ้ะสองสามคำเลย
บอก
อืม
มาเด้อพี่น้องเด้อ
หาก็กินคำหนึ่ง เพราะว่าเอาเผ็ดเนาะ
อืมเผ็ดๆว่าซั่นเด้
เฮ็ดอันนี้บ่ได้เฮ็ดจังดีป้านางอลิป้าขนตาเพิ่นนะคะก็เบิ่งใกล้ๆมันสิบินเว้ย
ไปอีกแม่
อย่าบูบี้กันนะ
บ่ได้เบิ่งเบิ่งตัวจริงก็คือธรรมดาแต่บ่เบิ่งในกล้องมันเหลื่อมๆมันเหลื่อมกว่าหมู่นะ
มาพักมาสาวเอาจานมา
จุมเฮาก็เบิ่งตัวจริงเลยเดี๋ยวนี้ค่ะ
เบิ่งตัวจริงก็ธรรมดา
บัดเมียต่อเพราะว่า อืม
มันบ่ได้คือแบบนี้จะต่อ
คนคนตาเพิ่นสิบินเลย ผัดเมียไปเอาออกเจ้าคือออก
อืม
มันงามได้ได
อืม
โอ้ เจ้าคนเว้าได้ได
ข้อยเว้าว่าสิบินบ่ได้เว้ามาบ่งาม
โอ้โห
อืม
กรุณาชาร์จแบตครับท่าน
อืม
ไม่ได้มีความมั่นใจ
เขาเอิ้นว่าแซะ
อืม
ท่วงเดียวก็บ่ได้
บุลี่คุณนะ
เฮ้ย
โอ้ยเจ๊ เราตรงๆเนาะ
แซะ
อ้อมขอบไปเลย บุญคนตาเพิ่นสิบินเลย หมูไปออกเลย อายแล้วเนาะไม่ใช่บ่อายเอาถามกันนะ อืม
อืม
ในกองแห่งกระเต็ก อืมเป็นอะไร มีจะว้าวเลย คนเอ้ย
ผู้ไทยเว้าได้เป็นจังได
มีว้าว แสบมีเฮาว้าวเลย นี่ ป้าผู้ไทยพันธุ์แท้เลยเลย บ่มีอย่างผสมเนาะ
ของลูกผู้ไทยใช่ว่าจะได้ซะ
ผู้ไทยแท้
อืมโอเคทุกคนให้ทุกคนกินชา
เนาะ อืม ได้ค่ะ เยอะอ่ะ
อ่าทุกคนเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อ เป็นมื้อครบรอบปลาเนาะ แล้วก็เป็นมื้อสันวันดีได้เฮาหาก็เคยเห็นเมียพ่อดอยเนาะ สบายดีเด้อ บ่ว่าในท้ายผัดบ่เอามา เออพอดีได้มาสโลว์ได้มาอูบเราเลย <laughs> อ่าทางนั้นก็ลูกสาวเพิ่นเนาะ น้องกาลิตาอยู่ ส่วนแล้วคงหน้าแต่ละคนจะคือแม่เนาะ
แม่นพุทธสอน
โมเมนต์แค่คือแม่เกือบว่าเป๊ะเลยนะ
ก็มาเป็น
อืม
มีแต่บอกแม็กอะไรคือพ่อ
มันดำ
แม็กอะไรคืออันแม่แต่ว่าซีพียูคือพ่อ
เวลาโค้งยิ้มเวลาคือแม่เนาะ
<laughs>
ครับ
เขาว่านั่งนี่ได้คือแม่ค่ะ
อ่าเอาอะไรกันยังกินอยู่เนาะ
ว่า
นั่งนี่คือแม่
เออแต่คล้ายๆกันเบิดทุกคนเลย เออนางโบ้ให้คือพ่อเนาะ
แม่นางโบพ่อแท้นะ นางโบพ่อ แต่เดี๋ยวนี้บ่คือแล้วพ่อตุ้ย
อ่ะยังลมอยู่บ่ฮะ
แม่น
ตุ้ยตะกี้จอยกว่านี้อีกวะ
แม่นจอยดำมาอยู่น้ำพ่อ
บอก
เอามือ
เจ้านี่ตุ้ย
แน่
มือไปเอารถก็เต็ม
มือไปเอารถ จะจ้อยหนึ่ง
บอก คือว่าแป๊บเดียวเนาะ
หน้าแหลมๆซะ
แสดงว่า
คือว่าแล้วเราเห็นกันคู่มือเนาะ
แสดงว่าเพื่อนเราเลี้ยงดีอะดิ
บอกแบบเห็นกันคู่มือเลยคือว่าบ่ได้เปลี่ยนแปลง
บ่แม่นแต่ละบ่แม่นแต่พอดอยได้เฮาหากันมาอยู่นี่ก็ตุ้ย
ต้องต้องย้อนกลับไปเบิ่งรูป
ยอมหับ
น้ำหนัก
เออ
แล้วจอยแล้วตุ้ยอีหลียอมหับ
ขึ้นห้าโลของเฮา
อีหกโลขึ้นนะ
น่า
ป่อเออของเวียก็บ่ได้หนักเนาะ บ่ได้ใช้พลังงานหลาย
นั่งกินนอนกินอยู่
นี่ก็แม่นพอดอยหมู่ของพ่อแเอาได้ถ่ายคลิปเอาเพิ่นแล้ว
<laughs>
อันนี้ก็แม่แม่นของนูนี่นะทุกคนผู้เพิ่นล้างถ้วยซอยเฮาก็คือ
เมรัศมี
แม่รัศมีเออแม่รัศมีเป็นเมียของ
วัดนาซีเหรอ
แม่นนะนะ
เป็นภรรยาของพ่อดอย
อืม
มื้ออาหารจักเราเอาผู้ใดมา
เนี่ย
เอ๊ะ เราเราเมื่อสวรรค์มันเอาผู้สาวมาเนาะ
เออปั่นกันแล้วพิษกันอะไรพอแห้งอีกแล้ว
มืดประมาณเนาะชวนผัวเมื่อน้าไปเลยเนาะ
พอแห้งกันแล้ว
หยอกซื่อๆหยอกแม่ซื่อๆแล้วไม่มีใครดอก
หยอก
ไปเสร็จเราก็ยังบ่ไป
บ่มียอมรับว่าบ่มีละ
ก็แบบ ก็แบบเขาหยอกคอยแล้วเจ้ายังเชื่อแท้เชื่อว่าเออ
มาเฮือนนาพูดจะผัวดิ
เออ
มันไปด้านบนเขาแซวอยู่
เออไปด่านมนต์ซื้อเขายั่วว่าเอ้ยมีผู้ชายอยู่พุ่นเพิ่นยังให้ชี้ๆนะ
อืม
จนให้อีหลีเลย
บอยเรา
นี่นี่นี่ลบเลย
เก๋เก่ง เจ้าไม่ได้ไปหรอกวันเนี้ย
เอ้ยไปคือเก่า
เอาเมียไปนั่งก่อนนะ
อ่าสร้างสรรค์หนึ่งครับทุกคน ตัว
คนบ่ได้มานะหมู่นะทุกคน
บอบอบอ
ตัว
เฮ้ย
ตัว
ทักทายเขาหน่อยซิ เยอะๆ ทักทายดิ
มันเมาเลยเด้อนี่มันเมาเลย
เมาอะไรก่อน
เออ
เพิ่นบ่ได้มานะทุกคน อืม
อ่าโอเค
บริมาฉันมาหากับมือเลย
เออบ่ได้มางานนี้ฮะนะ
บริอยู่เข้ามาคอนเสิร์ตเด้
บ่ได้อยู่ เออ ไปแล้ว
คอนเสิร์ตเขาเห็น